วัสดีครับ คุยเรื่องPPV ยุค แรกนะครับที่ยังเป็นปั๊มสายคาบเกี่ยวกับ Common Rail อยู่ก็ จะมีพวกSport Rider G-Wagon MU-7 อะไรทำนองนี้ครับนะก็จะเป็นรถที่อยู่ในช่วง ปี 2000 ครับ 2,000 บวกลบนิดหน่อยนะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนจากSport Rider มาเป็นFortuner หรือว่า G-Wagon มาเป็น Pajero Sport แล้วก็เปลี่ยนจาก MU-7 มาเป็น MU-7 กับ Mu X อะไรพวกนั้นนะครับอ่ะเอาเป็นว่ามันอยู่ในช่วงยุค 2000 ยุคคาบเกี่ยวระหว่างปั๊มกลไกกับ Common Rail ครับ ก็ ท่านผู้ชมชวนคุยเข้ามาอยากให้คุยถึงเรื่องรถพวกนี้นะครับรวมถึงรถกระบะซึ่งเป็นพื้นฐานของรถพวกนี้ด้วยครับก็เช่นพวก Strada อะไรพวกนี้นะครับ ก็ คือตอนนั้นน่ะ ยุคนั้นน่ะบังไม่ได้ใช้นะครับยุคนั้นถ้าเป็นรถทำนองนี้บังก็ใช้ จี๊ปเชโรกีครับก็ ไม่ได้ใช้ <laughs> แต่ก็เคยได้ขับครับ ก็ อืดครับอืดแต่ถ้าเป็นตัวที่มันเป็น common rail ก็ไม่ค่อยอืดเท่าไหร่ก็แต่ก็อืดนะครับเมื่อเทียบกับสมัยนี้ครับนะ แต่ถามว่าถ้าถามว่ามันใช้ได้ไหมมันอืดครับนะเมื่อเทียบกับเชโรกีเมื่อเทียบกับ รถ SUV ขนาดใหญ่เครื่องใหญ่ๆอ่ะ แบบที่มันเป็น SUV แบบดีๆอ่ะนะครับมันอืดกว่าอยู่แล้วล่ะนะแต่ว่ามันก็ ใช้ได้ครับมันก็เพียงพอกับการใช้งานครับมันไม่ใช่อืดจนขับไม่ได้เพราะว่ามันก็ขับได้นะครับโดยเฉพาะกับถนนในปัจจุบันเนี้ย ยังไงมันก็ทำความเร็วอะไรมากไม่ได้อยู่แล้วครับ ก็ใช้ได้แหละ ความเร็วสูงสุดของรถพวกนี้มันก็จะอยู่ประมาณ170แถวๆ170นะครับ170บวกลบอาจจะ160ถึง180ก็แต่กว่าจะขึ้นถึงอ่ะมันก็นานอยู่นะมันไม่ใช่ปื๊ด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 ขึ้นเหมือนPPV สมัยนี้นะครับนะก็ต้องเข้าใจว่า กำลังม้ามันต่างกันเยอะครับนะ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าจะใช้ไม่ได้ถ้าถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้น่าใช้ไหมบางก็ว่าน่าใช้นะครับเพราะว่ารถพวกนี้มันไว้ใจได้มันเป็นปั๊มกลไกมันไว้ใจได้มันไม่ค่อยมีอะไรเสีย แล้วมันก็ทนถึกนะครับอย่าง
G-Wagon หรือ Strada 2008 ก็จะเป็นเครื่อง 4M นะครับ เครื่อง 4M เนี่ยมันจะต่างจากเครื่อง 4D เครื่อง 4D เนี่ยมันจะเป็นไปในแนวทางแบบว่า sporty นะ แบบว่าสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะ แต่เครื่อง 4M เนี่ยมันจะเป็นเครื่องแบบว่าเน้นทนถึก เน้นแบบว่า กำลังฉุดลากอะไรแบบนี้นะ
มี
แรงบิดที่ ไม่สูงหรอกนะครับ ไม่ได้แรงบิดมันไม่ได้สูงหรอกนะครับมันแรงบิดมันก็แค่นั้นแหละนะ แต่ว่ามันก็ มาตั้งแต่แบบแตะคันเร่งมันก็มาก็สามารถทำให้ท่านฉุดลากปีนป่ายอะไรอย่างเงี้ยได้ แต่การเร่งอ่ะมันไม่ดีหรอกนะครับ มันก็แค่พอขับได้ก็ไม่ได้แย่อ่ะถ้าเราคือรถพวกนี้มันก็ไม่ได้รถซิ่งอยู่แล้วนะครับ มันก็ไม่ได้มันในตัวของมันก็ถือว่า ดีเกินพอครับนะ แต่ว่าถ้าเราจะบอกว่าจะเอามาซิ่งอ่ะมันก็ไม่เหมาะหรอกนะครับคือรถแบบนี้มันไม่ใช่รถซิ่งนะ ก็ หรืออย่างพวกไอ อะไรอ่ะไอ Sport Rider นะครับ Sport Rider ก็อืดนะครับนะ Sport Rider ก็อืดเลยล่ะครับนะไออะไรนะ 5L อะไรอย่างเงี้ยก็อืดนะพอมาเป็นไอพวก KD ก็พอทนนะครับนะ แต่ว่า KD มันก็เท่าไหร่เอง120กว่าม้ามันก็อืดแหละครับ <laughs> เดี๋ยวจะไปหวังอะไรกับมันไม่ได้หรอกรถมันหนักเกือบ2ตันนะครับ ประมาณ2ตันนะ120ม้ามันก็น้อยไป น้อยไปเมื่อเทียบกับสมัยนี้นะครับ เพราะสมัยนี้มันก็อยู่แถวๆ200 180 200 220กันเข้าไปแล้วนะครับ มันต่างกัน เป็นร้อยม้านะแล้วก็ คำถามต่อมาว่า สมมุติว่ามีอยู่หรือว่าซื้อมาเนี่ย อยากให้มันแรงขึ้นจะทำอย่างไร ก็แต่งปั๊มแหละครับ ร้านแต่งปั๊มก็มีเยอะแยะนะครับนะ ก็เอาร้านที่ได้มาตรฐานหน่อย ก็มันก็ไม่มีอะไรหรอกครับ แต่งปั๊มก็คือการเพิ่มน้ำมันก็แค่นั้นเองครับ ถ้าไม่มีเทอร์โบก็ติดเทอร์โบ ถ้ามีเทอร์โบอยู่แล้วก็แต่งปั๊ม แล้วก็อาจจะเปลี่ยนเทอร์โบให้มันทำลมดีขึ้นอะไรแบบนี้แต่มันก็ แต่งแล้วเนี่ยมันก็จะได้อยู่ประมาณ110 120 130ม้า ก็บางว่ามันก็พอนะครับ แล้วก็สมมุติว่าท่านอยากจะขับเดิมๆล่ะ ถ้าอยากจะขับเดิมๆบางแนะนำว่าด้วยอายุของมันนะครับ ก็ประมาณ 20 กว่าปีแล้วหัวฉีดปั๊มมันเสื่อมมันไม่ตรงละ ท่านเอาไปให้ร้าน เช็คปั๊มหัวฉีดที่ได้รับการรับรองจากผู้ผลิตหัวฉีดเนี่ยเขา บริการให้นะครับ ก็คือทำปั๊มทำหัวฉีดให้มันกลับสภาพเดิม ก็จะทำให้สมรรถนะมันแบบผิดหูผิดตาไปเลยนะครับ เพราะว่าเข้าใจว่าตอนนี้ถ้าไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย เวลาผ่านมา 20 กว่าปีเนี่ยม้าน่าจะเหลืออยู่ประมาณ 30-40 ม้าครับพอไปทำกลับมาให้มันได้อยู่ 90 ม้า 100 ม้า 110 ม้า มันก็ผิดหูผิดตาเยอะครับ ดูแลก็ ก็ไม่ค่อยมีอะไรให้ดูแลครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรให้เสียนะมันก็ไม่มีอะไรเลยถ้าจะเอาก็เอาตัวขับ4ไปเลยครับนะเพราะว่าตอนนี้ตัวขับ4กับตัวขับ2มันก็ราคาเท่าๆกันก็ดูที่มันใช้ได้อะนะครับก็ขับ4ก็ เผื่อท่านเผื่อ ซึ่งคนปกติก็คงจะไม่ต้องเผื่อหรอกแต่เราก็เผื่อไว้ก่อนนะเผื่อท่านไปเข้าป่าพา เมียไปเที่ยวอะไรทางที่มันธุระกันดารหน่อยเรามีขับ4เนี่ยมันก็อุ่นใจครับ แล้วก็เกียร์ออโต้หรือเกียร์ธรรมดา ก็แล้วแต่สะดวกนะครับ เกียร์ออโต้ก็ได้เกียร์ธรรมดาก็ได้นะมันก็ คือเกียร์มันก็เกียร์โบราณเกียร์ออโต้โบราณมันก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วนะ
ไม่มีอะไรอยู่แล้วเกียร์ออโต้โบราณ
แล้วถ้าเกียร์มันเสียโอ้ยมีเยอะแยะครับไม่ต้องห่วงนะเกียร์มันมีเยอะแยะครับไม่มีก็เขาก็ซ่อมมันเป็นหมดแล้วล่ะครับมันก็ไม่มีอะไรหรอกอย่างมากมันก็ วาล์วสกปรก ผ้าคลัตช์หมดก็เปลี่ยนรื้อไอ้เกียร์ออโต้เนี่ยมันไม่มีอะไรครับรื้อออกมาล้างเปลี่ยนผ้าคลัตช์ก็เอาผ้าคลัตช์เรียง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 แล้วก็ประกอบกลับนะขานี้ไขน็อตยกขึ้นจบนะมันไม่มีอะไรมันไม่ได้ซับซ้อนครับง่ายๆก็ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรปั๊มเสียโอ้ยปั๊มเขามีเยอะแยะครับแล้วร้านซ่อมปั๊มก็ทำได้เยอะแยะครับนะหัวฉีดเสียโอ้ยยิ่งง่ายเลยครับมีเยอะแยะนะไม่ต้องเป็นห่วงไอ้รถพวกนี้มันแล้วถ้าเครื่องพังไปเลยอ่ะโอ้ยเครื่องพังไปเลยก็ถ้ามันซ่อมแพงก็ซื้ออีกคันหนึ่งครับซื้อคันใหม่เพราะราคามันอยู่แค่แสนกว่าบาท ประมาณนี้แสนบวกลบนะครับบางทีอาจจะเจอ 7-8 หมื่นด้วยซ้ำแล้วมันภายในล่ะภายในมันก็ตามยุคอะครับยุค 2000 มันก็เป็นประมาณอย่างนั้นแหละนะก็อาจจะมี ลายไม้อะไรก็สวยดีนะมันก็สวยแบบของมันนะครับนะบางว่ามันก็สวยกว่ารถสมัยนี้ที่มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ นะครับเป็นลายไม้ถึงมันเป็นลายไม้ปลอมอ่ะมันปลอมอยู่แล้วล่ะลายไม้ปลอมอ่ะนะมันก็ยังดูดีกว่า รถสมัยนี้แล้วถ้าเบาะมันขาดโอ้เบาะขาดก็ไปซ่อมครับร้านเบาะเยอะแยะเฉพาะแถวบ้านบางเนี่ยบางนับได้ประมาณ5 ล้าน7 ล้านอ่ะนะครับ เยอะแยะไม่ต้องห่วงเบาะอะไรอย่างเงี้ยมันซ่อมได้ช่วงล่างก็ไม่มีอะไรครับนะ
มัน
ง่ายง่ายๆไม่มีความซับซ้อนไม่มีราคาก็ราคาช่วงล่างมันก็แพงอ่ะแต่ซ่อมทีมันก็อยู่นานนะครับนะทนกับรถสมัยนี้ ก็ถือว่า มันเป็นยุคสุดท้ายที่รถทำมาให้ทนทานแล้วก็ทำมาให้ดีนะครับเพราะว่าอย่างที่บางได้เรียนไปแล้วว่า ยุค ไม่เกิน 2,000 เนี่ยประมาณยุค 2,000 เนี่ยคือสุดท้ายแล้วครับนะที่รถทำมาแบบดีพอปีสัก 2,005 นะครับ 2005 ขึ้นมานี่ก็ชักจะ
จะลดต้นทุนบ้างจะเอาไอ้อะไรล่ะไอ้วัสดุรีไซเคิลมาใช้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ของแข็งแข็งแต่รถสมัยเนี่ยยุค 2000 อย่างพวกStrada 2008 พวก G-Wagon พวกไอ้ Sport Rider ไอ้อะไร นั่นแหละยุคนั้นอ่ะนะมันยังทนทานอยู่ครับแล้วรถมันก็ดีนะ สมรรถนะก็ตามสภาพแหละครับนะเครื่องมันก็แค่นั้นแหละนะคนเขาบอกว่ามันเก่าเกินไปแล้วเดี๋ยวมันไปเสียกลางทางเอาอย่างนี้บางก็ไม่เคยเห็นมันไปเสียกลางทางกันเลยนะครับไอ้รถพวกนี้นะไอ้ที่เสียกลางทางเนี่ยก็รถสมัยนี้แหละครับ <laughs> ถ้าเป็นส่วนใหญ่นะ ไอ้รถเก่าๆนี่บางก็ไม่เห็นมันเสียเลยนะเขาก็ขับรถปุเรงปุเรงไปกันไปได้อะ G-Wagon Rally Master คุณพ่อบางมีอยู่คันหนึ่งก็เป็นรถที่คุณพ่อชอบนะครับแต่ก็ไม่ค่อยได้ขับ คุณพ่อจะชอบขับไอ้ Land Rover Freelander มากกว่าเพราะว่ามัน ปิดปาร์ตกว่าครับนะถ้าเป็นรถทรงนั้นนะ ก็เป็นรถที่ดีนะครับคุณพ่อก็ชอบนะครับว่ามันก็ขับดีนะมันก็ขับดีจริงๆนั่นแหละนะแต่ว่าก็อย่าไปหวังว่ามันจะปื๊ดปาร์ตอะไรครับมันก็อย่างที่บอกแหละแต่เพียงพอครับเพียงพอกับการใช้งานเพราะเราก็ขับเนี่ยก็ขับไปเรื่อยๆอะครับนะแล้วถ้าถนนมันโล่งเนี่ยท่านเหยียบได้เนี่ย107 108เนี่ยมันก็ไปได้ครับนะมันก็อาจจะไปได้ประมาณ107นะ107 108นะ ก็มันก็ค่อยๆขึ้นท่านก็ขึ้นไปก็ถนนโล่งๆก็ไปได้แช่ได้นะดีสักกว่ารถสมัยนี้เสียอีกนะครับที่แช่107 108ไม่ได้นะครับเดี๋ยวน้ำลงน้ำดันความร้อนขึ้นบ้าบออะไรของมันนะคือจริงๆรถมันก็แช่ได้แหละแต่ไปดัดแปลงจนมันพังไง <laughs> นะครับก็แช่ได้ไปได้สบายครับเดินทางไกล ก็สบาย มันเกาะถนนไหมผมก็เปลี่ยนโช้คอะครับ <laughs> ป่านนี้มันก็เปลี่ยนมาไม่รู้กี่รอบแล้วครับโช้คอะโช้คท่านก็ใส่โช้คดีๆนะโช้คแก๊ส โช้คเนี่ยบางแนะนำเลยโช้คแก๊สครับน้ำมันนี่ไม่ต้องไปใช้นะ ไม่ดีแก๊สมันดีกว่าเดี๋ยววันหลังจะเล่าอีกนะครับเคยเล่าไปแล้วว่าแก๊สอะมันดีกว่าน้ำมันยังไงเน้นเป็นโช้คแก๊สครับแล้วก็ ราคามันก็อยู่ประมาณดีๆหน่อยเนี่ยก็ ที่พอใช้ได้แบบดีๆก็ประมาณ10,000ก็ใช้ได้แล้วนะครับหรือว่าจะเล่นแบบพิสดารเลยก็ 15,000 30,000 50,000 80,000 แสนก็มีนะก็แล้วแต่แต่บางว่ามันไม่ค่อยแตกต่างกับตัวไอ้10,000แบบดีๆหน่อยนะก็แล้วแต่ โอ้เปลี่ยนโช้คก็ดีขึ้นเยอะครับแล้วก็ยางก็เล็กเล็กก็คือถูกครับยางแม่งโคตรถูกเลยนะแล้วต้องใส่ยางรุ่นก็ใส่ AT นั่นแหละนะ แล้วก็อะไรอีกล่ะ ต้องใช้หัวเชื้อไหมก็ ไม่ต้องใช้ก็ได้ครับแต่ใช้ก็ดีนะคือไอ้ปั๊มกลไกกับไอ้หัวฉีดกลไกเนี่ยมันรูมันเบลอเบลาอยู่แล้วมันไม่ค่อยตันมันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรหรอกครับนะแต่ใช้ก็ดี ก็ประมาณนี้นะครับนะ บางทีเขาก็แต่งอะไรกันมาแล้วก็แล้วแต่แล้วรถพวกนี้คือเขาซ่อมจนมันไม่มีอะไรให้ซ่อมแล้วอะครับนะมันก็เรียกว่าอยู่ตัวแล้วก็
ไม่ค่อยเสียอะไร ถ้าท่านแบบว่า คิดว่าจะซื้อรถสักคันเอาไว้ขับไปเที่ยว ในงบประมาณแสนบวกลบนะ อาจจะ80,000ถึง120,000อะไรแบบนี้ขับเคลื่อน4ล้อ ก็เดินทางได้อย่างสะดวกสบาย ก็เนี่ยแหละครับ อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ เพราะถ้างั้นท่านก็ต้องข้ามไปเป็นยุคต่อมาก็คือเป็น Fortuner เป็น Pajero เป็น Mu X เป็นอะไรพวกนี้ ก็จะราคามันก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งก็จะอยู่ประมาณ 200,000 ก็จะเพิ่มอีกประมาณแสนหนึ่งนะครับ ซึ่งมันท่านอาจจะไม่ได้ใช้ประโยชน์จากแสนหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาเลยก็ได้ เพราะว่าไอ้พวกยุคปั๊มสายเนี่ยมันก็มีข้อดีของมันแล้วรถตัวรถมันทำมาดีกว่าสมัยใหม่นะครับ สมัยใหม่กว่า ก็คือทำมาดีกว่า ไอ้อย่างสมมติ G-Wagon มันก็ทำมาดีกว่า Pajero Sport ไอ้ Sport Rider มันก็ทำมาดีกว่า Fortuner อะไรแบบนี้นะก็ ท่านก็จะได้ใช้ของดีๆ ยุคสุดท้ายนะครับ ก็มีอะไรอีกล่ะ มันก็ไม่มีอะไรแล้วนะ มันก็ไม่มีอะไรให้เสีย ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับ แต่งก็เนี่ยแหละ ก็แต่งปั๊มเทอร์โบก็แล้วแต่จะทำไม่ทำก็ได้ ไม่ทำมันก็ขับได้ครับ ก็ขับสบายๆเรื่อยๆครับ กินน้ำมันไหมบางคนบอกโอ๊ยมันกินน้ำมันแล้วท่านให้มันกินอะไรครับก๋วยเตี๋ยวเหรอนะสปาเกตตี้เหรอหรือว่าข้าวหมูแดง หรือว่าข้าวมันไก่ มันไม่กินครับรถมันก็ต้องกินน้ำมันนะ แล้วมันกินแค่ไหน ไอคนไม่เคยขับบอกโอ้มันกินล้างกินผลาญเลย อันนี้บางก็ไม่ทราบนะครับ แต่คุณพ่อบางบอกว่ามันก็กินอยู่ประมาณ 12 ถึง 15 โลลิตรน่ะซึ่งมันก็ไม่ได้ต่างจากรถบางนะครับนะไอ G-Wagon เนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างจากรถบางเลยนะครับ บางว่าไอ G-Wagon ของคุณพ่อมันเป็น common rail หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะบางก็ช่วงบางก็ไม่ได้สนใจอ่ะคือ ก็สมัยนั้นบางใช้ไอเชโรกีอ่ะมันคนละเรื่องกันอยู่แล้วนะครับนะมันคนละแบบสังคมกันแล้วกันนะมันก็เลยไม่ได้สนใจ ก็แต่ว่าก็ได้ขับก็คือสมัยที่ทำงานหนังสือก็มีโอกาสได้ไปขับไปอะไรบางก็ไม่ขับอยู่แล้วล่ะบางก็ใครอยากขับก็ขับบางนั่งอยู่เบาะหลังนะครับ ขับไปขับไปเดี๋ยวกูเขียนเองนะครับอยากขับอยากอะไรก็ขับไปเดี๋ยวเขียนเองไม่ต้องห่วงบางไม่ต้องขับบางก็เขียนได้ครับนะ ก็ อ่ะถ้า ก็เรียกว่าเป็นคลิปอวยเลยนะครับเนี่ยก็ไม่ได้พูดถึงข้อเสียเลยเพราะว่ามันไม่มีข้อเสียอะไรครับนอกจากความอืดของมันที่อืดเมื่อเทียบกับรถสมัยนี้แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีผลอะไรไงเพราะว่ารถสมัยนี้ต่อให้มันแรงยังไงมันก็ต้องขับแบบช้าๆเรื่อยๆเปื่อยๆของมันไปอย่างนั้นอยู่ดีแหละเพราะว่ารถแม่งก็ขับช้ากันทั่วบ้านทั่วเมืองนะ ความเร็วสูงสุดก็มันก็ไม่ถึง200หรอกนะแต่ว่ามันก็เพียงพอไงครับมันก็107 108แล้วก็พออยู่แล้วนะ เอาประมาณนี้ถ้าท่านสนใจรถอะไร ก็คุยเข้ามาวันหลังคุยไม่มีท่านไหนถามเรื่องเชโรกีเข้ามาบ้างเลยเหรอครับบางจะได้คุยเรื่องเชโรกี คุยเรื่องอะไรที่บางเคยขับเคยใช้อะไรอย่างเงี้ย จะได้คุยได้เยอะๆนะครับ
คือจะได้แบบว่าอ้างได้ไงว่า เอ้ยผมเคยมี ผมเคยใช้ ผมรู้มันเป็นยังไง อันนี้ผมจะบอกไงอ่ะบางก็ไม่เคยมี บางก็ไม่เคยใช้พอบางบอกว่าคุณพ่อใช้ คุณพ่อมีก็เดี๋ยวบอกก็มึงไม่ได้ขับเองมึงไม่ได้ใช้เองนะก็มันก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็ถามอะไรที่บางมีบางใช้เข้ามานะ ก็จะได้คุยกันได้ยาวๆครับอ่ะเอาประมาณนี้ครับ อุ้ยติดขอบคุณ